นี่นะครับก็จะเป็นไม้หอมนะครับที่พานบอกไว้นะครับ ช่วยแบบว่าปวดฟันเงี้ยเหรอ
ใช่แล้วก็รักษารากฟันสดของมันเลยนะพี่พี่
เอ่อข้าวโพดเหรอ
นี่นะ เดี๋ยว
นี่เลยนะพี่พี่ สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับอยู่กับผมมอสพาชาวบ้านยำคันนะครับ ก็วันนี้เนี่ยเราก็ต่อจาก อี พี สองเลยนะพี่พี่นะ ก็อยู่กับพี่จินดาอีกนะครับผม
เช่นเคยครับผมสวัสดีครับ
ครับก็ นี่เนี่ยเราเนี่ยแบบว่าทุลักทุเลมากนะว่าพี่จินดาเนี่ยรองเท้าขาดไปแล้วด้วยนะครับพี่พี่นะก็ไม่ได้ใส่รองเท้านะ
ใช่
แต่ก็ยังดีที่ตรงนี้เนี่ยแบบว่ามันไม่ค่อยมีหนามนะครับ
ไม่ ใช่พร้อมลุยทุกสถานการณ์นะ
นะ ใช่ครับผม
ใช่
นี่เลย ก็ผ่านไปเนี่ยก็เดินนำนำหน้าเราไปอีกแล้วนะพี่พี่นะเดี๋ยวเราก็จะต้องเดินตามไปนะครับ ก็โอเคนะครับพี่พี่ อี พี นี้เนี่ยก็จะถ้าเราเจอสิ่งลี้ลับเนี่ยเราก็จะถ่ายให้พี่ๆได้รับชมกันต่อนะครับนะ ถ้าเจอพวกสัตว์ป่าใหญ่อย่างเงี้ยเราก็จะถ่ายให้พี่ได้รับชมกันต่อนะครับพี่
ต้องบอกว่าสำหรับสายธรรมชาติเนี่ยรอบเนี้ย บอกว่ารับชมแบบจุใจแน่นอนครับผม
ๆใช่ครับผม
ใช่ธรรมชาติสวยมากพี่พี่
ใช่รับชมแบบยาวๆนะแต่อาจจะมี
ครับ
อี พี สอง อี พี นะครับพี่ๆนะ
ครับผม
ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวพานบอกว่า ถ้าเดินไปเนี่ยก็จะเจอกับไม้หอมใช่ไหมพี่ดา
ใช่ใช่แล้วก็จะเข้าสู่ป่าดิบชื้นแล้วนะ
ครับผมโอเคครับผมไปเดี๋ยวเนี่ยรีบเดินทางไปกันเลยครับผม
นี่นะพี่พี่พันก็นำหน้าเราไปนะ
ใช่ครับผม นี่เลยใช่ไหมพี่นะ นี่นะครับก็จะเป็นไม้หอมนะครับที่พานบอกไว้นะครับพี่ๆนะ
ลักษณะมันสังเกตง่ายนะ
ใช่
ข้างบนเนี่ย <coughs> จะเป็นสีขาวๆนะ
ใช่ครับผม
นั่นน่ะสีขาวๆแล้วก็ไม้หอมเนี่ย
นี่
เปลือกมันเนี่ยถ้าเราไปสัมผัสหรือว่าอะไรเนี่ยกลิ่นมันจะหอมมากเลยนะส่วนใหญ่อะ
ใช่
เราเจอเราแค่เอาเปลือกมันมาเนี่ยก็หอมมากๆเลยน้องมอส
ใช่พี่
นู่นนะเราสังเกตง่ายนะถ้าเป็นสีขาวๆอย่างเงี้ย เนี่ยไม้หอมเลยพี่โดโดนะจะลักษณะจะเด่นมากเลยนะ
ใช่ไม้หอมเนี่ยเด่นมากเลยนะครับ
ใช่แล้วก็ต้องบอกว่าถ้าฝั่งไทยเนี่ย ไม่สามารถที่จะตัดหรือว่าอะไรได้นะมันผิดกฎหมายไทยนะครับผมเป็นอ่าไม้อะไรสงวนสิทธิ์ใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไรนะ
ใช่ มาตอนนี้สิ
อ่าเป็นไม้แบบอ่าสงวนนะพี่ไม้สงวนไม่
หายากอ่ะ
หายากก็ไม่สามารถตัดได้ณปัจจุบันเนี่ยก็หายากก็จะสูญพันธุ์เลยพี่
ใช่
แต่แถวในป่าในป่าพม่าชายแดนพม่าเนี่ยก็ยังพบเจอเยอะอยู่นะครับผม
ใช่ครับผม
นี่เราจะเข้าสู่ป่าตรงดิบอย่างเต็มตัวนะดิบชื้นป่าดิบชื้นอย่างเต็มตัวละ
ใช่ ใช่ครับผม
สังเกตจากลักษณะต้นไม้พวกนี้ได้เลยนะพี่พี่ ต้นใหญ่มาก ไป ไปหานายพรานกันดีกว่า
ไป
ไปหาพรานป่าใหญ่
ผ่านเรานี้เดินไวมากเลยพี่นะ
จะถ่ายให้พี่ดูแบบว่ายาวๆเลยนะ แต่ว่าก็ถ้าพี่เบื่อเนี่ยก็
ใช่
ก็ได้นะแต่ว่าห้ามเป็นห้ามนะผมนะก็ พิจารณานะจะเป็นการสร้างรายได้อย่างหนึ่งของพวกเรานะคะผม
ใช่
ไปเรามา
ไป
ตอนนี้ก็เริ่มหิวข้าวแล้วแหละ เดินทางมาตั้งแต่เช้าแล้วนะ
ใช่พี่
เออเวลาที่ก็ประมาณสิบเอ็ดโมงนะ
ใช่ครับผม
ก็คือ เราขอแค่ข้าวมาอย่างเดียวนะส่วนข้าวหน้าเรากะว่าจะทำกินกันเองนะ
เนี่ยเป็นแนวทางเลยนะ
กินในป่าในเขานะคะลอยไฟก็หา ตามป่าตามเขา
ใช่ โอเคนะครับไปเดี๋ยวเนี่ยเดินทางไปต่อนะพี่
เครื่องน้องเว้ย
如果讨论。
เฮ้ชาซ่องวะ อันนี้โนเซอร์
你没卡这个，没个需要买这个，
นี่นะ
你没卡。
ช่วยแบบว่าปวดฟันเงี้ยเหรอ
ใช่แล้วก็รักษารากฟัน
อืม
ไปน้องมอสทาก่อนเดี๋ยวพี่ทาตามที่หลัง
จะอ้อเนาะอ้อแบบ
พี่ละ ช่วยให้ฟันแข็งแรงนะ อันนี้โนเซอร์ที่ไม่โดนไฟไหม้นะที่เราเจอหลังๆมาเป็นเอ่อไฟไหม้นะอันนี้เป็นต้นสดๆของมันเลยนะพี่พี่
อืม
ไหน รักษารากฟันได้นะ นี่อีนี่ อืม
แม่ เอ่อข้าวโพดเหรอ
มาเดี๋ยวพี่ทาทามั้ง
อืม เออรสชาติมันขม
ใช่ใช่
ๆเคยสิเกิล คือได้
เดี๋ยวเหลีย เออเป็นเอออะ
แต่มันขมมากเลยพี่ดา
คมคม นานๆเราจะเราจะมาทีนะมอสทาไปเถอะเพราะว่าเราอยู่ในป่าใหญ่อย่างเงี้ย แล้วขาลากขวาละ ไปเราเดินทางกันต่อแล้วน้องมอส
ไป
ไป
เรามาลงมาจาก
ค่ะ
เราเนี่ยลงมาจากหุบเขาแล้วนะครับ นะ
น้องมอส
ฮะ
มีผักขุดป่าด้วย
ใช่พี่
เฮ้ยเต็มเลย
เดี๋ยวเอาไปจิ้มน้ำพริกด้วยนะ
ใช่ไปทำแกงด้วยนะ ทำแกงแบบว่าตามมือตามที่เลยนะก็แบบว่า
โอ้ ใช่
เราของป่า
กว่าเราจะมาถึงเนี่ย ยากลำบากมากนะแบบว่า มันไกลด้วยนะครับพี่ๆนะมันไม่ยากนะครับแต่มัน ลำบากนะมันไกลนะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปไล่ พรานป่ากันนะครับนะ อุ้ยอุ้ย มันเป็นแอ่งน้ำนะพี่
อืมเข้ามาป่าแล้ว โหไม่ได้มานานมากเลยนะ ที่นี่คือดูสวยนะเนี่ย
ว่า กว่าจะเดินมาถึงเนี่ยไกลมาก
ถ่ายมากแล้วน้องเวอร์ ห้องไหนแม่มันนี่หรือคู่ไหนแม่
เหมือนที่ผมยืนอยู่เนี่ยเป็นแอ่งน้ำหรือเปล่าไม่รู้นะ ก็เดินแล้วเนี่ยเหมือนมันยุบ นะพี่พี่ เก็บผักกูดไปด้วยนะครับ ผักกูดที่นี่เนี่ยไม่เหมือนผักกูดบ้านเรานะครับ แต่ว่ามันกินได้นะครับ ต้นอันนี้ด้วย จำชื่อไม่ได้นะ
อืม
มหาเด็ด
โอเคอ่ะโอเคอ่ะ
ตรงนี้หาเด็ดนี้นะ
อืมทำแกงได้นะ
ผักนะครับนะ
แกงได้
ผักที่กินได้นะ
อ๋อแต่มาม่าอุ้ยแม่ใส่กับมาม่าก็อร่อยพี่พี่ ใส่มาม่านะ ใช่จริงๆเลยนะ
เลี้ยวโคเซ่
ดีนะ
เอาเยอะ
ไม่เอายามาดีนะเป็นยา ผมชอบพกพาแล้วถ้าเข้าป่าลึกๆเงี้ยผมพกยาไว้ติดตัวนะ โอ้โหหนาวมากเลย
โหบรรยากาศเย็นมากเลย
อืม ถึงมาที่ดู
บรรยากาศหนาวมากเลยนะครับ นะ
เริ่มเย็นนะ
เอาเฮ้ยอะไร
这一个看看那样的，这样的。
อืมมันบอกไอ้เยอะเอาเสีย โย่ข้าไปที่โย โย่ หมดละ
嗯，你什么了？
อืม ต้นใหญ่มากนะมอส
ใช่พี่
กินได้นะทำแบบเด็ดไปเลย
กินได้แล้ว
อืมอ่อนจริงๆอ่ะ อืมกรอบๆเลยนะ อืม ไปเดี๋ยวเดินทางกันต่อนะเข้าเข้าไปในป่าลึกเลยนะ
นี่ได้ไหมพี่น่ะ นี่
รีบเดินทางกันดีกว่า
เดี๋ยวเรารีบเดินทางกันดีกว่านะครับผม นี่นะครับพี่ นี่เลยนะ ป่าดิบชื้นของจริงนะครับ นะ แล้วเราเข้ามาเนี่ยบรรยากาศเนี่ยเย็นมากเลยนะครับ ดิบชื้นจนแบบ บรรยากาศเย็นมากเลยนะพี่พี่ โอ้ เดี๋ยวมีพวก ต้นไม้ใหญ่ใบแบบว่าไม้ไผ่ พวกไผ่ใหญ่เนี่ยเยอะมากเลยนะครับไม่เหมือนแถวบ้านเรานะ แอ่งแอ่งน้ำเล็กๆลำธารเล็กๆด้วยนะครับ
เสียงมีกองเลยที่ มาก็ ยัง
โอ้ บรรยากาศหนาวมาก ตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกหนาวนะพี่พี่ นี่ โอ้บรรยากาศ อะไร
哦，他们家里办吧，都那个他崩了，
ไอ้แกอะไร
那个崩了呢？
กระปุกน่ะ
嗯，有有有，放完就不变，有个有有有没有有有，
ฮะ
หมูลึง
หมูลึง
ใช่เนี่ย
แกมันขึ้นไปแล้ว
มันขึ้นไปใช่ไหม
ใช่
โอ้ถ่ายไม่ทันเลยเนาะ
ใช่พี่
你不能那太快，那这个当时啊，
หมูลึงมากินน้ำไงเรา
还是看着呢。
เราพูดแล้วมันก็เลยวิ่งไปเลย
ตกใจอะไรวิ่งไง ไปทางนั้นเนี่ย ถ้าใกล้ถึงเนี่ยผมจะถ่าย
แต่ที่ว่าเราเจอสัตว์ป่าเยอะนะ
ใช่พี่ โอเคนะครับ ถ้าใกล้ถึงแล้วเนี่ยผมจะถ่ายให้ พี เอฟ ซี ได้รับชมกันต่อนะครับผม ไป นี่นะ ประมาณเนี่ยเราก็จะ มาเจอเข้ากับน้ำตกนะครับพี่ นะ ก็เดินไปข้างหน้าอีกหน่อยเนี่ยก็จะถึงแล้วนะครับ นะ นี่เลย เขาบอกว่าจะมีน้ำตกเล็กๆอยู่ นะครับ ไป ลองเดินทางเดิน ทางลงมาเนี่ย ขามันเมื่อยมากๆเลยนะครับผม นี่เลยพี่ โอ้โห น้ำตกสวยมาก นี่ แล้วก็ น้ำเนี่ยต้องบอกนะว่าน้ำเย็นมากเลยนะครับพี่พี่ โอ้โห นี่ นี่นะครับผม นะ ก็โอเค เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะ นั่งพักนะ นั่งล้างหน้าล้างตาก่อนนะครับก็เดี๋ยวเราเนี่ยก็จะ ไปกระต๊อบยังยังกระต๊อบของพรานป่าเลยนะครับผมโอเคครับผมไป ตอนนี้เนี่ยเราก็มาถึงแล้วนะครับพี่พี่ เอฟ ซี นะ ก็รู้สึกเหนื่อยมากเลยนะครับ แล้วผมก็จะถอดกระเป๋านะ
ใช่
แล้วก็เราเนี่ยได้เด็ดเด็ดพวกผักมาเยอะแยะเลยนะครับ มีมะเขือพวงด้วยนะครับพี่ นี่นะมะเขือพวงนะครับ ก็อันนี้เป็นลูกอะไรพี่นะ
มาอึก
มะอึกนะครับผมนะนี่
你我了，按照个。
ไม่ให้ซาโอบะ
คือมันเจ็บ
นี่นะครับผม นะ
ของป่าเยอะมาก
ใช่
เดี๋ยวก่อไฟก่อนนะ
นะครับผมก็เหมือนเราเนี่ยจะเจอกับ
นี่
ลูกอะไรนะพี่นะ
ลูกลูกชิดลูกชิด
ลูกชิดนะครับผมที่มันจะเป็นสีเหลืองๆใช่ไหมเอ้ยสีขาว
เออสีขาวๆกินเป็นกิน หรือว่าเรียกเรียกลูกจาก
ๆลูกจากใช่ไหม
ใช่
อืม นู่นเลยนะพี่พี่
แก่แล้วนะมอสแต่เราปีนไม่ได้นะ
ใช่
เราสามารถผ่าออกได้นะแต่ว่าปีนยาก
นู่นนะครับผม นะไม่รู้พี่จะเจอกันหรือเปล่านะ ก็เดี๋ยวผมจะไปให้รับชมนะครับ น่าจะเราจะ
เที่ยววิธีอะไร
เตรียมตัวทำกับข้าวเลยนะเราจะก่อไฟกันด้วยใช่ไหม
ใช่ ใช่
ก็เดี๋ยวเราจะทำกับข้าวนะแล้วก็จะหาพวกผัก บริเวณ แถวๆนี้นะครับนะถ้ามีผักอะไรกินได้เนี่ยเราก็จะเอามากินนะครับพี่ๆนะ
ไม่เอาบ่
ก็โอเคครับผมไปเดี๋ยวเราเนี่ย
เดี๋ยวฉันทิ้งเลย
จะ เดินหาพวกผักนะครับไปเด็ดพริกด้วยนะพี่ โอเคครับผมไป
แล้วเลยเลยมันก็คืออย่างไร
นี่นะพี่ นี่เนี่ยจะเป็นลูกจากนะครับพี่ๆนะ ที่ไปกินพวกกับยังไงอะ กินกับ พวกน้ำผลไม้นะครับพวกน้ำนะพี่ นี่เลยนะพี่ เม็ดมันเนี่ยเป็นสีขาวๆนะครับลูกมันจะเป็นสีขาวๆนะ ก็ เรามาเจออีกต้นหนึ่งแล้วนะพี่พี่ โอ
อันนี้ขายนะมันนี่ขาย
้ ไอ้ต้นนี่
อืมนี่ขายก็
อ๋อนี่เป็นต้นพึ่งนะพี่พี่
เนี่ยเจ้าที่มาอะไรอยู่เหมือน
โอ้ คนอบเป็นยี่สิบคนนะผมบอกให้ แล้วต้นใหญ่มาก
我我我我
นี่เหรออย่า
我的，
นี่
你个行业有来，你开个两百个。
อ๋อ โหคนอบเนี่ยเป็น ยี่สิบคนได้นะครับ ผมแบบว่ามันเยอะจริงๆนะพี่เอ้ยมันต้นใหญ่จริงๆนะครับ โห โอเค งั้นเนี่ยเดี๋ยวเราเดินทางไปกันต่อเลยดีกว่าครับผมนะ ก็พี่จินดาเนี่ย ทำกับข้าวอยู่นะพี่ ผมกับพรานป่าก็เลย อาสาที่จะมาเด็ดพริกอู้ก็ลุงมาเอือกเพื่อที่จะนำกลับไปกินใน บ้านนะครับนะกลับไปกินในหมู่บ้านนะพี่ นะ
我
บางทีเนี่ยพรานป่าเนี่ยก็อาจจะนำกลับไปขายด้วยนะครับพี่
你是去放你这个
นะ ก็ยังดีที่ เราก็ยังได้ แบบว่ายังไง ได้เงินอยู่นะครับ
你可能我啊，我这个你们也没你们。
นะ
你前面是上了五个。
เอ๊ะทำไมวะ
嗯，好了。
นี่นะเรามาถึง
那当时你嗯，
แล้วนะครับ
我说嘛，按话呢，当时你，你们。
อ๋อ นี่พริกเต็มเลยนะพี่แล้วเหมือนจะมีมะเขือพวงด้วยนะครับ นี่ โอเคนะครับ มีต้นมะละกอด้วย โอเคพี่สิเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปเด็ดพริกกันก่อนนะครับผม
你你你你你你你是做你们把它
อาม่าเดืออยู่อ่ะอาม่าอยู่เดือเท่าไหร่อยู่อ่ะเคยอืมน้ำเริ่มเดือดแล้วนะพี่พี่แกงแรกจะเป็นแกงจืดนะคะผมใส่ผักกูดป่านะ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่มาม่าลงไปด้วยนะคะผม นี่เริ่มเดือดละเดี๋ยวผมจะใส่ผักลงไปเลยโอ้โหโอ้โหน้ำมันเดือดดิไปละนี่นะครับพี่ระหว่างรอแกงนะ ผมก็จะตำน้ำพริกกะปิใส่มะอึกนะคะผมนี่มาดูใกล้ๆเลยหอมมาก นี่น้องมอส
หอมมากเลยพี่นะ
หอมมากเลยนะ
ใช่โอ้โหน่าทานมาก
นี่ นี่นะ เดี๋ยวเรามีแกงนี้เสร็จแล้วเราก็จะแกงมะอึกนะ เป็นแกงเผ็ดนะ
ใช่
ถ้ามีเนื้อสัตว์จะดีมากนะ แต่เราหาไม่ทันกันแล้วนะ
ใช่ครับผม
แล้วก็จะมีปลาที่พี่ๆ เอฟ ซี ส่งมาให้ผมนะ นี่
นี่
เดี๋ยวเราจะย่างกันนะน้องมอส
ใช่
แล้วก็มีปลาหมึกด้วย นี่นะ กินอยู่แบบธรรมชาติเลยนะ ตอนแรกผมกะว่าจะไม่เอามาแล้วแหละ แต่ว่าเอามาสักหน่อยดีกว่าพี่ เพราะว่าน้ำพริกแล้วก็ผักต้มอะไรพวกนี้เราต้องกินคู่กับพวกปลาย่างนะ
ใช่ ก็ได้ มือสองน้ำ
แกงแล้วก็เริ่มสุกแล้วนะ
ใช่นี่นะ
ก็ก็ก็ ยังแบบ
หาทวันมัดนะพี่
ได้อยู่นะวะ
ได้ใช่ไหม
ใช่ นี่ปลาหมึก จริงๆเราจะทอดนะแต่เราเบื่อกันทอดนะย่างน่าจะอร่อยกว่านะ
ใช่พี่
ข้าวแกงเนี่ยนี่ ลองชิมดูก่อน ชิมเนื้อนะมัด
พี่ชิมเลยครับ ผมชิมไม่ค่อยรู้รส
เป็นช้อนกลางนะ เดี๋ยวเอาช้อนกลางมาใบหน่อย
ผมโทษ ไม่ต้องเอาละ ร้อนไหม
อือหืออร่อยมาก
รสชาติไง
อร่อยนะมอส
อืม
เดี๋ยวเดือดละเราจะใส่นี่ วัตถุดิบเรา
ดิบ
นี่ โอ้โหบอกเลยอร่อยมากนะมอส
ใช่
ผักกุดป่าเนี่ยหวานนะ เดี๋ยวเรามารอตอนกับข้าวเสร็จนะเดี๋ยวเราจะรีวิวกับข้าวให้ดูนะครับผม
ครับผม ครับ นี่นะไอพี่ก็เราเนี่ยได้
啊不了，
ทำแกงเสร็จแล้วนะครับ
不来不不不来抬啊，没没谈没么呀，
นะ ก็นี่เลยนะครับ
没没不了不。
นี่เนี่ยก็จะเป็น
เดี๋ยว
แกงส้มนะครับนะ ก็แกงส้มใส่มะอึกแล้วก็ใส่ปลาหมึกนะครับพี่ นะ
没把人。
ก็แบบว่า จริงเนี่ยพริกแกงเนี่ยคิดว่าเป็นพริกแกงเผ็ดนะครับแต่นั่นเป็นพริกแกงส้มนะพี่พี่แล้วก็มี นี่เลยเป็นผักที่เราเด็ดมานะครับก็เป็นมาม่าใส่ ใส่นะพี่นะ
ผักกุดป่า
ใส่ผักกูดป่านะครับผม
หวานนะรสชาติหวานมาก
ใช่ นี่โหแต่ว่าอันนี้เนี่ยน่าทานมากเลยนะพี่นะ
那个
แล้วก็มีพริกนะครับ พริกแล้วก็
พริกมะอึกนะ
พริกมะอึกก็ปลาแห้งนะครับ แล้วก็ปลาหมึก นะพี่
มีผักแก้มด้วย
ก็ นี่เลยมีผักด้วย ก็นี่เลยนะครับ
กินกับมือละ
ใช่ครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวถ้างั้นเนี่ยเราจะมานั่งทานข้าวกันเลยนะครับผมนะ นี่เลยนะพี่
ให้ดู
นี่นะครับ
那我然后就我两个没了，然后包没，哎呦
นะ ต้นนี้เนี่ยเป็นต้นที่
เต็มเลย
没错，不要他了，
ไว้ทำแกงพะโล้นะครับพี่ๆนะ
เลยอ่อนเลยนะ
ที่ เปลือกนะครับที่เปลือกมันเนี่ย
我白。
ทำแกงพะโล้ได้นะ นี่ใช่ไหมพี่จินดา
ใช่ใช่
อืมต้นใหญ่ๆนี่เลยนะครับ นี่นะ
เดี๋ยวเก็บผักไป
ก็โลละห้าสิบบาทนะพี่ๆนะ
如果啊这个就跑了，那你不我跟那
ต้นเนี่ยใหญ่มากเลยนะครับ
เขาเปลือกไม้มันจะหอมมากนะมอส
他会跑了，
ใช่
跑没了。
เขาไว้ทำแกงพะโล้อะ เรียกชื่อมันไม่ถูกนะ
外面爷爷来过，银行的股的银行个国外。
แต่ว่าภาษากะเหรี่ยงโกไว้นะ
เกิดไวใช่ไหม
ใช่ โหต้นเบลเลอร์เลย
แต่ภาษาไทยเนี่ยจำไม่ได้ เรียกไม่ถูกครับ
ถ้ามีกล้องดีๆนะ เห็นมันจะเห็นชัดกว่านี้นะ จะได้เห็นลักษณะลำต้นเป็นยังไงนะ
ใช่
โห แต่ว่าน่าจะหลายปีแล้วแหละ
น่าจะหลายปีอยู่พี่
โอ้ มาก
有啊有了，看你这个总来有有要客有有，
อืมนู่น
妈妈能么能我他
กิโลละสองร้อย
那个能，
นี่ใช่ไหมต้นนี้ใช่ไหม
ใช่ มาแหวง
呃，养客有保姆
มาแหวง
เออ
有，
ภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าหย่องเคอร์เซอร์นะคะผม
ใช่
客个买客客个。
หย่องเคอร์เซอร์
มันขมด้วย
ก็ ใช่ มาแหวงนะ ทำเป็นยาดีแหละ กิโลละสองร้อยนะ
ใช่ ใช่ครับผม
นี่
从来不，从来那种的，
มา
那种，
อึก
มาอีก
你这个有，我需要有。
มันมอ่อนๆทั้งนั้นเลย
ใช่
สวยลูกใหญ่มาก
เดี๋ยวเด็ดกลับไปกินด้วยละ
อืมไม่โตๆเลยอ่ะ
ใช่ นี่เนี่ย แบบไม่ต้องรดน้ำนะพี่จินดา
ใช่ใช่พวกนี้
ไม่ต้องฉีดยาไม่โดนยาด้วย
ใช่ <coughs>
โอเค
มันอยู่ป่าดิบชื้นไง
ใช่
แล้วก็น้ำค้างจะแรงมาก
ใช่พี่ โอเคนะครับ
เอาสุเอาสุอังวางท่านไปเวลากูก็ได้
เดี๋ยวถ้างั้นเนี่ยผมเนี่ยจะขออนุญาตเด็ดพริกก่อนนะครับก็ตอนนี้เนี่ยผมก็เด็ดได้พอสมควรแล้วนะ ก็ถ้าเด็ดได้เยอะขนาดเนี่ยผมจะถ่ายให้พี่ได้รับชมกันนะครับผม
น้องมด นี่มันมีต้นใบนี้นะ
นะ
ใบยาเส้น
อ๋อใบยาเส้นใช่ไหม
你们要分，
ใช่ไหมนี่นี่นี่
你看说这个有点啥，
ยาเส้น
我有，你看我还不懂，我操，没啊。
อืม
ไหนพี่จินดา
นี่
没有啥有人看。
นี่ที่พานสูบยังเป็นยาเส้นที่เขาทำเองนะน้องมด เนี่ย
อืมนี่ใช่ไหม
ใช่ นี่
我我要找有那个我。
เขาตัดไปเยอะแล้วนะ
ใช่นี่
อืมเป็นยาเส้นแต่หอมนะ หอมยาเส้นมากกลิ่นแรงมากนะมด
ใช่
我朋友，我这叫朋友
นี่นะ
อืม
的。
ต้องรอให้มันแห้งใช่ไหมแบบแบงแห้ง
ใช่ใช่ต้องรอให้มันแก่แล้วก็ไปสับสับแล้วตากแห้ง
อืม
กลิ่นแรงมาก
嗯，你们打我这是怎么？
เด็ดผักกันดีกว่า
ไป โอเคนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็ได้กินข้าวไปเด็ดพริกเสร็จแล้วนะพี่ๆ นะเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะ เตรียมตัว เดินทางกลับนะแต่ว่าเราเนี่ยยังไม่ได้จะกลับบ้านนะครับเราเนี่ยจะพาพี่ๆ เอฟ ซี เนี่ย ไปหา วุ้นไม้ไผ่ก่อนนะ ก็ไม่รู้ว่าเราเนี่ยจะเจอกับ ยังไงอะ หนอนหรือเปล่านะหนอนที่อยู่ในไม้ไผ่นะ ก็ ไม่รู้ว่าเราจะเจอหรือเปล่านะครับแต่จากที่เรามามองหาดูเนี่ยเหมือนจะไม่เจอเลยนะพี่เหมือนจะไม่มีเลยนะครับ นะถ้าไม่มีเนี่ยเราก็ยังดีที่ได้วุ้นไม้ไผ่กลับไปยังบ้านครับนะ วุ้นไม้ไผ่เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะหาง่ายนะพี่ๆ ก็หายาก พอสมควรนะเราเนี่ยต้องไปเจาะเองนะครับ นะ ก็โอเค ตอนนี้เนี่ยเราก็ได้กินข้าวเสร็จแล้วด้วยเราก็กำลังเตรียมตัวที่จะเดินทางกลับบ้านนะครับ พันเนี่ยก็เติมเดินตามหลังออกมานะพี่จินดาเนี่ยก็เดินตามหน้านำหน้าผมไปแล้วนะครับผม นะ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะ ปิดคลิปเลยนะเพราะว่าผมเนี่ยก็กลัว คลิปเนี่ยจะยาวเกินนะครับพี่ๆนะกลัวพี่ๆ เอฟ ซี เนี่ยจะเบื่อกันด้วยนะครับก็อาจจะมีสัก สองสาม อี พี นะพี่ๆนะ โอ้ บรรยากาศดีมากพี่ๆนี่ มีน้ำตกด้วยนะน้ำตกอยู่ฝั่งนู้นนะครับก็ผมจะไม่ไปแล้วนะเพราะว่าผมจะเดินทางกลับนะ ต้องเดินขึ้นเขาไปอีกนะพี่ๆ ก็โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะปิดคลิปเลยนะครับผม นะ สำหรับ สำหรับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็คงมีเพียงเท่านี้นะก็เดี๋ยวไว้เจอคลิป อี พี สองครับ อี พี สองเนี่ยผมจะ ไปหาวุ้นไม้ไผ่แล้วก็อาจจะ หา หนอนด้วยนะครับพี่ๆหนอนที่อยู่ในไม้ไผ่นะ ก็โอเคนะครับผมสำหรับพี่ๆท่านใดที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมต้องขอคนหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม นะ ก็ไว้เจอคลิป ไว้เจอคลิปวิดีโอหน้าครับผมไว้เจอกัน อี พี สองนะครับ อี พี สามนะพี่ นะโอเคครับผมไป